สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับ มุมมองใหม่ที่ผม ค่อนข้างนะครับที่จะค่อนข้างแปลกใจนะครับแล้วก็ลองมาดูข้อมูลนะครับเราลองไล่ตรรกะดูนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้ก็มีผลกระทบนะครับจากส่วนหนึ่งของเรื่องของการบริหารนะฮะประเทศนะครับของแต่รัฐบาลนะครับ อาจจะเป็นการบริหารที่ล้มเหลวและก็สะสมมาเป็นระยะเวลานานนะฮะสำหรับหนี้ครัวเรือนที่เติบโตในตอนนี้นะครับเราลองดูข้อมูลกันนะครับว่าเริ่มต้นนี้ผมไปสะกิดในส่วนข้อมูลตรงไหนนะฮะแล้วก็ลองมาไล่เจอปัญหาตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่ในส่วนของการใช้เงินเกินตัวอย่างเดียวนะครับบางทีเรามีภาวะจำเป็นหรือภาวะจำยอมที่ต้องเกิดหนี้สินครัวเรือนขึ้นมานะครับโดยที่เราเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของการ บริหารของรัฐนะครับ สิ่งที่จุดประกายผมครั้งแรกนะครับก็คือเรื่องของล่าสุดวันนี้นะครับบอกว่า ทางรัฐบาลนะครับบอกว่าจะมีการแจกเงินดิจิตอลนะครับสำหรับคนที่ ไม่รวยนะครับ ตรงนี้นะครับก็มี3กรณีนะครับ ก็คือส่วนของใครเงินเดือนเกิน 25,000 บาทนะครับหรือมีเงินฝากเกิน 100,000 บาทก็ไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับใครที่เงินเดือนเกิน 50,000 บาทมีเงินบัญชีเงินฝากเกิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับในส่วน 10,000 บาทหรืออาจจะเป็นเคสที่3ก็คือให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ยากไร้เท่านั้น โดยดูจากฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งก็งบประมาณก็ลดหลั่นกันไปนะฮะ 490,000 ล้าน 430,000 ล้านหรืออาจจะประมาณแสนกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือเรื่องของงบประมาณผูกพันนะครับที่มองว่าจะตั้งงบในส่วนของการเบิกจ่ายปีละ 100,000 ล้านบาทนะครับซึ่งนะครับไฮไลท์นะครับตรงที่การขึ้นเงินของร้านค้าครับอาจจะต้องชะลอไปนะครับก็คือไม่ให้แลกในทันทีนะครับแล้วก็ต้องกำหนดเงื่อนไขแล้วก็เป็นตัวเลือกที่เสนอให้คณะกรรมการพิจารณาอย่างจริงจังนะครับตรงนี้ครับคือสำคัญมากนะครับเพราะอะไรนะครับ ที่ผมลิงก์กับครัวเรือนหนี้ครัวเรือนคือในส่วนของSME นะครับหรือว่าร้านค้านะครับที่นะครับขายของไปแล้วยังไม่ได้รับเงินนะครับ ขายของไปแล้วยังไม่ได้รับเงินและอาจจะต้องโดนชะลอในการจ่ายนะฮะซึ่งแค่ตอนคนละครึ่งนี่อาจจะมาวันสองวันนะฮะยังบ่นกันเลยนะครับอันนี้คือ มองไว้ประมาณสัก4ปีงบประมาณประมาณสักปีละ 100,000 ล้านคำถามคือ SME เขามีเงินหมุนขนาดนั้นหรือเปล่าครับในการที่จะทำธุรกิจนะครับถ้าสมมติว่าร้านนั้นขายดีขึ้นมานะครับแล้วเงินก็ไม่สามารถเบิกจ่ายได้ นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลที่อาจจะให้เกิดในส่วนของหนี้ครัวเรือนนะครับ คนต้องกินต้องใช้นะครับดังนั้นอาจจะต้องมีการกู้เงินนอกระบบหรือเปล่านะครับในการที่จะเอาเงินมาหมุนก่อนที่รัฐจะจ่ายนะครับหรือว่าบางทีอาจจะต้องไปพึ่งตัวบัตรนู้นบัตรนี้นะครับเพื่อที่จะใช้เงินไปก่อนนะครับเพื่อที่จะรอเงินเข้ามานะครับ ดังนั้นพอผมมาลองดูตรงนี้ว่าเอ้ยแบบนี้เคสนี้ถ้าเกิดคนอื่นที่แบบโดนชะลอการจ่ายเงินนะครับ ก็โดนชะลอการจ่ายเงินหรือมีการดีลกับรัฐล่ะแบบนี้ก็สามารถเกิดเป็นหนี้สินครัวเรือนได้นะหรือว่าบางคนอาจจะตึงมือแล้วก็ต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบอีกนะครับก็ลองมาดูนะครับในคนที่เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับของหนี้สินนะครับก็จะมีจำพวกครูทหารพยาบาลนะฮะก็เรียกว่าคนแล้วก็ข้าราชการนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้นะครับก็มีผลกระทบนะครับค่อนข้างมากพอสมควรจากการที่ชะลอการจ่ายเงินของรัฐนะครับดังนั้นใครที่ดีลกับรัฐมานานนะครับหรือว่าอยู่ในระบบของรัฐนะครับก็จะเกิดปัญหานี้นะครับเช่นนะครับคนแรกนะครับอันนี้พยาบาลนะครับเงินตกเบิกไม่ได้ประมาณสัก14เดือนนะครับ14เดือนนี่มีทั้ง ครอบครัวที่ต้องดูแลมีพ่อแม่ต้องดูแลมีค่าที่อยู่อาศัยนะครับค่ารถค่าอาหารนะครับหรือว่าบางทีอาจจะต้องผ่อนบ้านหรือผ่อนรถบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยก็รายได้แค่ไหนก็คือใช้แค่นั้นเฮ้ยคำถามคือเขาก็ต้องมีครอบครัวถูกไหมฮะก็ต้องมีการดูแลลูกก็ต้องมีค่าเทอมดังนั้นถ้าเงินตกเบิกไม่ได้นะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องไปยืมเงินคนอื่นก่อนแล้วก็เป็นหนี้สินมีดอกเบี้ย นะฮะแล้วก็มี สิ่งของที่ต้องซ่อมแซมในบ้านถูกไหมฮะพอเงินมันค้างอยู่ในระบบแล้วก็มันไม่สามารถใช้ได้ก็ต้องมีการกู้ยืมก็เกิดเป็นหนี้สินหนี้ครัวเรือนขึ้นมาในแต่ละคนที่โดนตกเบิก หรือแม้แต่ครูนะครับอาชีพครูที่มีหนี้เยอะนะครับอันนี้เราพูดถึงในส่วนของgeneral ทั่วไปที่ตกเบิกนะครับแล้วก็โดนแบบว่าเงินชะงักนะครับซึ่งบางคนอาจจะไปใช้แหล่งเงินที่ผิดโดยการกู้นอกระบบซึ่งมันจำเป็นเพราะว่ามันอยู่ได้ด้วยการ เงินหมุนนะครับเพราะว่าเงินมันไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงในส่วนที่ใครที่ใช้เงินเกินตัวนะครับที่ต้องแบบมีบ้านหรูๆนะครับแล้วก็มีรถแพงๆแล้วใช้ชีวิตหรูหรานะครับอันนั้นเป็นส่วนที่เป็นสุดโต่งเกินไปอันนี้คือพูดทั้งระบบนะครับ รวมถึงทหารนะครับทหารชั้นผู้น้อยบางคนก็อาจจะมีการตกเบิกหรือว่าเบี้ยเลี้ยงนะครับไม่ได้นะครับแน่นอนว่าพอไม่ได้เนี่ย3 เดือน6 เดือนนะครับเงินก็ต้องมีการกู้ยืมแน่นอนนะนี่คือสัดส่วนใหญ่นะครับที่เป็นหนี้เป็นสินค่อนข้างเยอะของประเทศเรานะครับก็คือทหารครูนะครับแล้วก็ พยาบาลนะครับอันนี้มีความเห็นฮะเราก็เป็นข้าราชการพลเรือนเหมือนกันนะครับก็ยังไม่ได้รับเหมือนกันนะครับ บางคนถึงขั้นไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าเอ๊ะแบบนี้ เราก็เป็นห่วงเงินของสามีนะฮะคือถ้าสมมติมีสามีนะครับครอบครัวที่มีคนที่อยู่ในอาชีพการงานที่อยู่ในข้าราชการนะครับหรือว่าอยู่ในระบบรัฐนะครับมันก็กระทบหมดครับก็คือทั้งเป็นภรรยาหรือเป็นลูกอะไรก็ตามนะครับและก็กลายเป็นหนี้สินนอกระบบที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้จ่ายแบบไม่พอใช้นะครับ และเหมือนรัฐครับรัฐก็ทราบดีเรื่องนี้ครับว่าข้าราชการมีหนี้สินค่อนข้างเยอะก็ให้มีการค้ำประกันได้โดยใช้ยศตัวเองมาค้ำประกันต่างๆนานานะครับก็ยิ่งเป็นการพอกพูนของหนี้สินหรือคือเป็นการชะลอการจ่ายคำถามคือเป็นการชะลอการจ่ายให้แบงค์นะครับเพื่ออย่าให้เป็นหนี้เสียโดยที่ใช้ยศตัวเองเป็นคนค้ำแต่นะครับตัวเองเป็นคนที่จ่ายเงินเป็นเงินเดือนนะฮะมีการแบบยืดระยะเวลาออกไปนะครับอาจจะเป็น6เดือนหรืออะไรก็ตามในการเบิกจ่ายช้าเขาก็ไม่มีรายได้ไปจ่ายให้ธนาคารครับแน่นอนก็เกิดการโดนยึดทรัพย์หรือว่าหนี้เสียเกิดขึ้นต้องเกิดการทุจริตต่างๆนานานี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ การบริหารของรัฐนะครับบางทีเก็บเงินส่วนนี้ไว้เยอะแล้วก็ ไปใช้ผิดประเภทนะครับซื้อนู่นซื้อนี่นะครับในส่วนที่ต้องให้เงินหมุนนะครับเศรษฐกิจมันหมุนได้เพราะว่ามันไม่มีหนี้นะครับถ้ามีหนี้นะครับคนก็ต้องชะลอนะครับการใช้จ่ายหรือก็ต้องมีหนี้นอกระบบนะครับจริงๆถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้เศรษฐกิจอาจจะหมุนได้ดีกว่านี้นะครับ ไม่รวมถึงในส่วนของธุรกิจนะครับที่ต้องทำงานดีลกับรัฐนะครับก็เงินมีการเบิกจ่ายล่าช้านะครับก็ประมาณไม่ได้นะครับบางคนนี่ไปทำงานแล้วยังไม่ได้ประมาณสักเกือบปีเลยเงินไปจมอยู่ประมาณสัก13ล้าน14ล้านต้องรอรัฐบาลใหม่แบบนี้นะครับก็ทำให้เกิดการ ต้องขอกู้ OD ต่างๆนะธุรกิจก็เกิดการล้มได้นะครับสำหรับคนที่ โดนเงินแช่ไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วต้องไปจ่ายดอกนะครับที่ค่อนข้างสูงอาจจะเป็นดอกในระบบหรือว่าเป็นดอกนอกระบบนะครับ ปรากฏว่าเป็นการที่นโยบายของก้าวไกลนะครับที่มองว่าจะลดจำนวนคนนะครับในระบบนะฮะ ทหารนะครับอาจจะเป็นในส่วนของการประหยัดงบประมาณได้ดีแล้วก็อาจจะช่วยแก้หนี้ได้ที่ดีทีเดียวนะครับเราลองมาดูในส่วนของจำนวนคนนะครับข้าราชการต่างๆนานานะครับที่อยู่ในระบบแล้วก็ตัวทหารนะครับที่อยู่ในระบบนะครับว่ามีสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็โดนตกเบิกพวกนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดหนี้สินของประเทศที่เติบโตขึ้นหรือว่าหนี้นอกระบบที่เกิด เติบโตขึ้นได้นะครับเราลองมาดูจำนวนคนกันดูนะครับว่าเยอะแค่ไหนนะครับในประเทศเรา จำนวนข้าราชการนะครับแล้วก็บุคลากรในภาครัฐนะครับมีในส่วนของข้าราชการนะครับมีประมาณสัก 1.68 ล้านคนนะครับก็มีทั้งพลเรือนมีทหารนะครับบางส่วนนะครับและมีส่วนท้องถิ่นตำรวจนะครับแล้วก็มีพนักงานรัฐสภาตุลาการต่างๆนะครับมีครูด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนพนักงานที่เป็นสัญญาจ้างนะครับพนักงานจ้างลูกจ้างชั่วคราวนะครับของรัฐวิสาหกิจรวมแล้วประมาณสัก 2.91 ล้านคนนะครับประมาณเกือบ3ล้านคนนะครับที่ เจอการวิกฤตของการตกเบิกหรือเงินชะลอการจ่ายต่างๆนานานะครับหรือว่าบางทีผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เยอะมากจากการ ทำงานนะครับแล้วก็โดนกดตรงนี้ดังนั้นคือก็ไปเลือกทางอื่นนะฮะก็คือ เกิดหนี้สินเกิดการกู้เงินนอกระบบนะครับ โดย3ล้านคนนี้ยังไม่รวมในส่วนของกองทัพไทยนะครับอันนี้ข้อมูลนะครับก็คือมีอยู่ประมาณสักช่วงวัยบรรจุประมาณสักอายุ 21-49 ปีในอันนี้ประเมินประมาณ 2,548 ครับมีทั้งหมด 15 ล้านคนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของประชากรนะครับในส่วนอื่นนะครับยอดประจำการอีกประมาณสัก 300,000 คนงบประมาณนะครับประมาณสัก 200,000 กว่าล้านครับแล้วก็เป็นรายจ่าย ต่อประเทศฮะ GDP นะ ประมาณ 1.8% ของ GDP นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจำนวนคนทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว ก็ประมาณสัก20กว่าล้านคนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีคนที่รับเข้าใหม่ทุกปีนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับก็เกิดเป็นในส่วนของหนี้สินได้นะครับเราลองมาดูข้อมูลตรงนี้ครับคนไทย25ล้านคนมีหนี้ยอดพุ่งสูง2เท่าเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของสินเชื่อบุคคลแล้วก็มีบัตรเครดิตด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะที่ ถ้าสมมุติต้องดีลกับ รัฐบาลนะครับไม่ว่ายุคไหนก็ตามนะครับถ้าสมมุติมีการชะลอการจ่ายเงินนะครับ แล้วถ้าสมมติไม่ได้ manage เรื่องการเงินไว้ก่อนนะครับแล้วก็บางที manage ไว้แล้วนะครับคาดว่า1เดือน2เดือนข้างหน้าจะเงินออกแล้วปรากฏว่า โดนชะลอไปอีกนะครับดังนั้น ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่พรรคก้าวไกลเคยพูดไว้นะ ในเรื่องของการลดนะครับขนาดกองทัพนะฮะหรืออาจจะมีส่วนอื่นๆนะครับที่เป็นในส่วนของข้าราชการนะครับซึ่งจะทำให้งบประมาณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของหนี้สินอะไรพวกนี้อาจจะ drop ลงได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของสวัสดิการด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ หาเงินในส่วนไหนไม่ได้นะครับลดขนาดนะครับข้าราชการนะครับ จ่ายเงินให้ตรงนะครับกับข้าราชการที่อยู่นะครับลดขนาดกองทัพนะครับอาจจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เงินหมุนไวขึ้นแล้วก็คนในประเทศนี้นะครับหนี้สินน่าจะลดลงนะครับเราอย่าไป spoil นะครับอย่าไป spoil ว่ารายได้ที่ว่าต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคำถามคือ10กว่าล้านคน20ล้านคนที่เราดูจำนวนคนที่เป็นข้าราชการและทหารนะครับนั่นคือเป็นภาระ ค่าใช้จ่ายของประเทศเหมือนกันนะครับดังนั้นขนาดต้องสมดุลกับรายได้นะครับแล้วก็ในจำนวนคนเหล่านั้นก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลด้วยเหมือนกันนะครับ